สวัสดีทุกท่านอยู่กับรายการFFRockkeygamer มีคนว่าอย่าให้รีบตอนพูดรายการนะให้ฝึกให้พูดแบบชัดเจนขึ้นก่อนนะ ตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่ วันนี้มีคนขอมาว่า idm ติดตั้งไงนะ ผมก็ไม่มี idm แล้วลบแล้วนะคะเพราะว่าจะทำคลิปนะ ขั้นแรกต้องเข้ามาที่เบราว์เซอร์อะไรก็ได้อะเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ต Google Chrome อะไรก็แล้วแต่ช่างมันเหอะเข้ามาเหอะหรือจะเป็นเบราว์เซอร์ Dragon ก็ได้ที่พัฒนามาจาก Google Chrome นะฮะ เราก็ต้องเข้าเว็บนี้ครับผมจะสอนดาวน์โหลด idm เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย 2013 นะฮะ มา เนี่ยแล้วก็เข้าเว็บนี้ แล้วก็เว็บนี้ อ้าวเชี่ยหายไปไหนแล้ววะ What the fuck อาจจะเรารีใหม่ครับ รี เดี๋ยวเว็บก็ขึ้นฮะ นี่เราก็ต้องโหลด idm มาถ้ามาถึงเป็น 6.15 เพราะว่ามันมีวิธีอยู่ ผมมีวิธีแล้วกันนะโหลดมาเถอะนะเว็บนี้เดี๋ยวให้ใต้ description แล้วก็เว็บนี้ด้วยนะ เป็น patch นะฮะ แล้วก็โหลดมา สมมติเราก็แตกไฟล์ครับ แตกไฟล์ idm เอ้ย ไม่ใช่เราจะได้เนี่ยสองไฟล์เนี้ย เอา สัตว์ สัตว์ สัตว์ก็ไม่ต้องการความช่วยเหลือ นี่สองไฟล์นี้ patch แล้วก็ idm นะฮะ ถ้าแตกไฟล์ idm ก่อน เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไฟล์มันจะชื่อยาวมาก Internet Download Manager 6.15 ช่างมันเถอะ blah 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 นะฮะ นี่มันก็จะมีนี่ตามว่า patch มีอยู่แล้วจะโหลดอีกทำไม คุณนะฮะ คุณคิดใช่ไหมว่ามันเหมือนกันนะแต่มันไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เพราะ patch เนี้ยมันเอาไว้สำหรับ patch แค่เวอร์ชันมันนะ แต่ patch ที่เราให้ที่ให้ผมโหลดนะที่ผมให้โหลดเนี่ยมันเป็น patch ทุกเวอร์ชันเลยนะฮะ อ่ะมาขั้นแรกต้องติดตั้งก่อนนะครับ อ่ะ run ไปครับ ส่วนใครที่ติดตั้งไม่ได้ก็ลองปิดอินเทอร์เน็ตดูนะฮะ ปิดเอ้ย เออใช่ ปิดเน็ตแล้วก็ ติดตั้งนะฮะ อ่ะ ผมจะขอไว้ที่ไดซีนะฮะ ไดซีไดดี โอ้ไดนี้แหละ เพราะตัว patch มันอาจจะ save ไว้ที่ในนี้นะฮะ แล้วก็อะไรอ่ะ แล้วก็กดต่อไป ต่อไป แล้วก็รอ แล้วก็รอครับ มาแล้ว แล้วก็เสร็จสิ้นไป แล้วก็จะได้ IDM มาแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวลองเข้าดูครับ IDM นี่ดู Internet Explorer เอ้ย Internet Download Manager นะฮะ เห็นไหมครับมันจะเป็นขึ้นอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้คือใช้ได้นะฮะ แต่เมื่อเราใช้ไปปุ๊บเนี่ย มันใช้ได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นนะฮะ นี่คืออะไร copying file อ๋อ นี่เป็น อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับนะเดี๋ยวให้ดูตัวเกม เอ้ย เดี๋ยวให้ดูเกมเป็นไง อ่ะ ดาวน์โหลดไม่เจอเห็นไหมมันไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ยเห็นไหม มันจะหาว่าก็ตกลงไปครับ อันนี้คือโปรแกรมกันไวรัสนะฮะถ้ามีไวรัสเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีแดงครับ นี่เห็นไหมครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็แตกไฟล์ patch มานะฮะ รอไป เนี่ยตัว patch จะได้ตัวนี้แต่ถ้าเกิดเป็นในนี้เนี่ยมาคนละตัวกันมันเอาไว้ patch สำหรับเวอร์ชันนี้แต่เราจะไม่ patch เวอร์ชันนี้ครับเพราะเราล็อกครับ เราเข้าที่ patch นะครับ run นะครับ แล้วกด patch ครับ อ่ะมันจะมีนี่ enter name นะฮะอ่ะเราก็ใส่ชื่อนี้ไป ใส่2ครั้งครับโอเค มันก็จะ patch ให้เราเรียบร้อยแล้วก็ออกเลยครับ สมมติเราก็มาลองเข้าใหม่รอบครับ Internet Download Manager ครับ นี่เราก็จะได้แล้วนะ แค่นี้ สมมติเราจะทำให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะฮะ ฮะ
เฟซดูหนังได้ไหม มันเข้าอะไรได้อะ
โอเคนี่ก็จะเป็นไม่ใช่ เราต้องมาที่ไหนวะนี่ ตรวจสอบรุ่นใหม่ฮะ ก็รอ เนี่ยมันจะมีรุ่นใหม่เงี้ย 6.18 ใช่ป่ะรุ่นใหม่ล่าสุด 6.18 นะฮะ อ่ะเรากดปรับปรุงตอนนี้ฮะ เราก็ต้องรอมันเสร็จนะฮะ ถามว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ครับก็ดูดิครับ ไอเดียมันจะโหลดเร็วอย่างนี้นั่นเองนะครับเป็นประโยชน์ที่ดีนะฮะในเวลาการโหลด สมมติก็จะมีนี่ขึ้นมาเราไม่ต้องกดเปิดนะเดี๋ยวมันเปิดให้เอง เปิดแบบออโต้เลยนะฮะ เรามาอัปเดตนะครับ อนุญาตครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้นะอ่ะ ได้มาแล้วครับ 6.18 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะฮะ เราก็ลองเข้าดูครับฟึบ อินเทอร์เน็ตนี่เห็นไหม มันก็ได้เลยไม่ต้อง มา patch ใหม่แต่สำหรับใครที่ต้อง patch ใหม่ก็ patch ไป ส่วนไอ้คำที่เอาไว้ ไอ้คำที่เนี่ยเอาไว้ patch ปุ๊บ นะไอ้ตรง patch ที่เราให้ใส่เนี่ยเดี๋ยวจะเอาใส่ไว้ใต้ description นะฮะ ตอนนี้เราก็จะได้มาแล้วครับ idm เวอร์ชันใหม่ล่าสุด Internet Download Manager 6.18 สำหรับนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ได้ โหลดเร็วทันใจต้อง IDM